สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนหนองบัว ชุมชนขนมแปลกหนองบัวนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมบรรยากาศภายด้านในภายในแต่ว่าคุณเขามีเปิดเพลงด้วยอ่ะเนี่ยเปิดเพลงไว้ตลอดเลยอะทำไงดีอะทุกคนถ้าสมมติว่า ไม่ได้ก็ขออนุญาต เป็นให้ชมแต่ภาพแล้วกันเนาะแล้วก็ประกอบเพลงไปแล้วกันเนาะ เนี่ยเขาเปิดเพลงดังมากเลยอะ ตอนนี้ก็คือเข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะครับทุกคนแล้วถ้าสมมติว่า เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบรรยากาศว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็มีผู้คนมากันเยอะเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะนิดนึงแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาคนก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับนี่คือบรรยากาศของ ชุมชนขนมแปลกเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันนี่ไงเขาจะมีข้อมูลต่างๆไว้ให้จุดเช็คอินจุดชิมนะครับ มีขนมควยลิงเอา <laughs> ยังไงนะขนมควยลิงนะเนี่ยเขาเขียนจริงๆนะขนมควยลิงขนมติดคอขนมถั่วแปบใยลิใยตุ่มต้นตำรับขนมโบราณชื่อแปลกอร่อยหวานมันตามสูตรหนองบัวแท้ๆขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ขนมตังก๊วยนะครับมีแบบเสื้อผ้ามีอะไรเยอะแยะเลย แต่ว่าเขาเปิดเพลงดังมากเลยอะไม่รู้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ ใน YouTube หรือเปล่านะ <laughs> ถ้าสมมติว่าเรา ลงไปแล้วเรามาติดลิขสิทธิ์เราอาจจะต้องแบบว่า ปิดเสียงนะทุกคน พาไปดู มีลูกชิ้น ขนมนมเนย5 บาทเองราคาไม่แพงหมึกกระตอยหมึก ปลาข้าวสาร โอ้ยทุเรียนกวน100 บาท มีมะม่วงมีโอ้ยมีอันนี้ด้วยไม้กวาด หนองบัวไม้กวาดหนองบัวเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศร้านทางฝั่งนี้นะฮะ กระเป๋า ก็เขาก็จะมีแบบว่าพวกถ้วยชามต่างๆอุ้ยเยอะแยะเลยด้านในอ่ะ เป็นแบบว่าถ้วยชามเก่าสวยๆน่ารัก ครับขอบคุณครับ นี่มีแบบจาน
ด้านหน้าด้วยนะครับ
อ๋อได้ครับ
แล้วก็ขนมทองคำไส้หมูหยอง
ครับ
ส่วนจานชามจะลดราคาทุกชิ้นทั้งร้านเลยครับ
อ๋อเสาร์อาทิตย์ลดราคาแล้ววันธรรมดาล่ะครับเพิ่มผิด <laughs> วันเสาร์อาทิตย์ลดราคาวันธรรมดาเพิ่ม <laughs> ไม่ใช่พูดเล่นเนาะแค่สวยงามเนาะนี่ร้านสุโขพาณิชย์นะครับมีถ้วยชามมีแก้วมีอะไรเงี้ยอุปกรณ์แบบเยอะแยะมากมายเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่าว่าเขามีอะไรอีกอ๋อขนมขี้มอด ขนมขี้มอด ทองทับพริกเผาหมูหยอง25 บาท
ทุเรียนจริงของชาวสวนที่นี่นะคะ
เป็นของจริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นลูกเล็ก ทุเรียนหมอนทองจากต้นจริงนะ อ๋อ โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวขอเดินสักครู่นะครับขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวพาไปเดินดู ของกินกันก่อน <laughs> เดินทางฝั่งนี้ อุ้ยมีอันนี้นะฟักข้าว ฟักข้าว ฟักข้าวมันเบอรี่20 บาทเองนะทุกคน มันเบอรี่20นะฮะ ขนมลืมกลืนเนี่ยมีแบบ ทองโปร่งขนมลืมกลืนนะครับ ขนมตุ๊บตับขนมโบราณขนมปลาทุบ อ่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในเรื่อยๆนะ ก็บรรยากาศก็จะแบบว่าเป็นเก่าๆ แบบ เดินชิวๆเป็นตลาดตอนกลางวันนะครับ น้ำตาลอ้อยหนองบัวเอาน้ำ อ๋อชื่อน้ำว่าน้ำเยี่ยววัวนะครับน้ำเยี่ยววัวขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะครับ อันนี้ก็จะ คนก็จะเริ่มทยอยมากันแล้วนะเป็นช่วงกลางวันนะฮะ มายาวไปถึงนู้นเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวขอเดินชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะ นี่ขนมตะลุ่ม อ๋ออุ้ยอย่างนี้ก็น่ากินอยู่นะเป็นแบบเป็นคล้ายๆขนมถ้วยนะ ครับ ขนมตะลุ่ม อ๋อเดี๋ยวเราเดินกลับมาช็อปทางฝั่งนี้เนาะ ขนมถ้วยนะฮะขนมตะไล มะพร้าวคลุกฝุ่น โอ้ลำไยอบแห้งเบอร์เกอร์ทุเรียนอุ้ยลาดเปียงอาหารว่างในสมัยรัชกาลที่2นะครับลาดเปียง คิดเปียงน้องนอนเตียงทองทำเมืองบนลดหลั่นชั้นชอบกลยนยาก นิดคิดแนบนอนนี่ สุดยอด <laughs> มาฝั่งด้านนี้ ข้าวตังโบราณนะครับโอ้กรอบเค็มถั่วสาหร่าย
มาถึงได้เลยนะครับกิจกรรมของเราแจกฟรีนะครับบริเวณท่าเรือ
มีแบบ เยอะแยะเลยอะทุกคน ข้าวตังสวย
ชุมชนขนมแปลกของเรา
ข้าวตังสวยกุ้งห่อละ50 บาท อ๋อเนี้ยก็จะมีแบบขนมไข่เนื้อทุเรียนนะฮะมีแบบ ขนมเยอะแยะเลยพุทราจีน คือตอนมาเรานั่งรถมาเราแบบ ค่ารถไป104 บาทแต่ขากลับเนี่ยแลดูมันไกลมากเลยเขาจะมีคนรับเรากลับหรือเปล่า
นั่งเรือชมเกี่ยวปล่อยปูฟรีนะครับเหลืออีกประมาณ 5ที่นั่งนะคร
โอ้ คัอนเฟลกคาราเมล
บ กิจกรรมของเราบริเวณท่าเรือของเราฟรีนะครับ
อุ้ย
ชมการสาธิตการทำแพนเค้กไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับลูกหลานคนหนองบัวนะครับ
น้ำ เดี๋ยวขอ
ค่ะเมื่อสักครู่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ
เดินกันเดินกัน ก๋วยเตี๋ยวริมคลอง
บรรเลงดนตรีไทยจากโรงเรียนวัดหนองบัวนะคะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวริมคลองหนองบัว
วันนี้น้องๆหนูๆเยาวชนนะคะ ไม่ได้มาแค่บรรเลงดนตรีนะคะ
ลำ ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศก่อน
ยังมีการลำชองนะคะ ซึ่งหาดูได้ยากแล้วนะคะ
โอ้
ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดแวะมาบริเวณชุมชนขนมแปลกแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญบริเวณนิทรรศการของเรานะคะที่ท่าเรือได้เลยนะคะ
อ๋อเขาทำเป็นลาย
ต่อไปจะเป็นการลำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำชองแล้วก็กลองยาว
แต่กองเชียร์เยอะจริงๆ
เขาทำเป็นลายแบบว่า
ประยุกต์นะคะ ซึ่งเด็กๆเยาวชนของเรานะคะ
สวยๆอันนี้ไปไหนอ่ะ
ก็จะ มาลำให้ท่านได้ชมกัน
อ๋อมีแสดง
เราจะส่งเสริมและคุ้ม ศิลปวัฒนธรรมประเพณีของเรานะคะ
โครงการฟื้นฟู วัฒนธรรมชุมชนเก่าย่านวัฒนธรรมตำบลหนองบัวนะฮะ
เมื่อที่มา ขอเรียนเชิญบริเวณท่าเรือได้เลยนะคะ
มีการแสดงด้วยนะครับ อ๋อนี่
ตอนนี้มีการสา
อ๋อนี่เป็นแบบริมคลองนะ
การทำขนมแพนเค้กอยู่นะคะ
ไป แพนเค้กสมใจ
เรียนเชิญนะคะเมื่อท่านเข้ามาบริเวณนี้แล้วนะคะท่านจะได้คูปองนะคะเพื่อกลับไปใช้ในชุมชนขนมแปลกของเราด้วยนะคะขอเรียนเชิญบริเวณนิทรรศการ
เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปทางฝั่งนี้นะครับ เมื่อสักครู่เราให้ดูฝั่งทางขวาแล้วเนาะ ก็จะมาดู ตอนเดินกลับไปเดี๋ยวจะซื้อ ของ
คุยไปเรื่อย
อ๋อ
ตอนนี้นะคะจะเริ่มการแสดงของระบำมอญนะคะจากโรงเรียนวัดหนองบัว
อุ้ยมันเป็นแบบว่า ทอดมัน ปลาก็มี
เรียนเชิญนะคะ
ก็คือเป็นตลาดเล็กๆเป็นตลาดของเก่าขนมแปลกอะไรเงี้ยเนาะจริงๆมันก็คือขนม แต่ว่ามันอาจจะมีชื่อที่แปลกไง อ๋อแตงโม อืม ไปเดินไป หมูแดดเดียว อืม เฮ้ยนี่มีแบบว่าเป็นจุดถ่ายรูปด้วยนะ <laughs> เป็น street art แบบเล็กๆมายืนถ่ายรูปกับน้องได้น้องแมว น้องแมวปลอม <laughs> น้องแมวปลอม นะ เนี่ยเราจะมากินอันนี้ เดี๋ยวมาซื้ออันนี้
ค่ะ ขนมอะไรนะคะ
อ๋อ ตะลุ่ม ตะลุ่ม
กล่องละ20จ้ะ
อ๋อ
ไส้เนี่ย มันม่วง เอาอย่างเดียวมันม่วง เอา
ด้านนี้ก็มีขนมถ้วยด้วยทุกคน <laughs> ขนมถ้วยขนมลาดเตียงอืม อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัววิสาหกิจชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวนะครับ ขนมตะลุ่ม
ได้
มีขนมถ้วยนี่ก็น่ากิน มีไส้กรอกมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะด้านนั้นเขาก็จะมีการแสดงอะไรเงี้ยนะครับวันเสาร์อาทิตย์ถ้ามาก็แนะนำให้มาเสาร์อาทิตย์ได้นะ
แมวกลับบ้านเหรอเอาไปบ้าน
20 บาท อะไรแล้ว
ไม่อะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแดงเอากลับบ้าน
นี่ให้ดู อืม ก็คือถ้าเป็นขนมถ้วยมันจะเป็นหน้ากะทินะแต่ว่าถ้าขนมตะลุ่มอ่ะมันจะเป็นหน้าสังขยา แล้วก็มีไส้อะไรเงี้ยนะครับ วิข้าวหมากโบราณ มีขนมจีนด้วยอ่ะแต่ว่าเพิ่งกินข้าวมาเมื่อเช้า ข้าวหมากโบราณถ้วยละ5 บาท ขนมจีน อ๋อเดี๋ยวขอ เดินดูก่อนนะว่า <laughs> จะกินอะไรดี ได้ขนมมาหนึ่ง มะละกอเชื่อม แปลกจงมะละกอเชื่อม แปลก เพราะว่าปกติเราเห็นแบบผลไม้อื่นที่ไม่ใช่นี่ไง น้ำเยี่ยววัวน้ำเยี่ยววัวแก้วละ20 บาทจริงๆก็คือน่าจะเป็นแบบน้ำตาลอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเขาก็ใช้แบบคำที่ให้มาดู แปลกแบบว้าวอะไรเงี้ย เนี่ยเรากินอันนี้ครับ น้ำครับน้ำแก้วหนึ่งครับ นี่ น้ำเยี่ยววัวนะครับแก้วละ20 บาทนะฮะ ด้านนู้นก็มีขายเสื้อผ้าขายอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวซื้อน้ำก่อน ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น น้ำเยี่ยววัวนะครับน้ำเยี่ยววัวอยู่ที่20 บาทนะครับเดี๋ยวลองชิมกันเลยเนาะ มันคือ น้ำเฉาก๊วย <laughs> มันคือน้ำเฉาก๊วยนั่นเองนะทุกคน เดินดูต่อ อุ้ยอันนี้มีอะไรอันนี้เป็นของเชื่อม มะยมเชื่อม มะยมเชื่อมมะตูมเชื่อมนะฮะ มะปิดเชื่อมอุ้ยมะปิดเนี่ยเรา ไม่ได้เอามาปิดเชื่อมเลยตะลิงปิงเชื่อมก็มีพุทราเชื่อมขิงดอง โหของแบบ เอามาปิด มาปิด มาปิดเชื่อม อันนี้คือร้านของเชื่อมนะครับแล้วก็เป็นแบบขนมข้าวเหนียวเผือก อ๋อข้าวเหนียวเผือกขนมท้องถิ่น ประมาณนี้ นะด้านในเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราเดินร้านถัดไปเดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าบางทีเรา <laughs> ต้องเดินดูก่อนว่าแบบแต่ละอันมันจะมีอะไรบ้างนะเพราะว่าถ้าบางทีเผื่อว่าแบบ เดินไปแล้ว หิวแล้วค่อยย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศร้านนะฮะ อันนี้เดี๋ยวพาแบบเดินดูฝั่งทางนี้ก่อนได้มีเงาะด้วยทุกคนอันนี้เงาะอยู่ที่100 บาทนะครับเงาะโรงเรียน100 บาท100 บาท นะครับน้ำ อ๋อบรรยากาศเขาก็จะเป็นแบบว่า ร้านค้าริมเป็น ชุมชนอะไรเงี้ยเนาะแล้วแต่ว่า แต่ละร้านจะขายอะไรบ้างก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณอู้อันนี้เดินไปไกลอยู่นะ อ๋อเนี่ยขนมควยลิง <laughs> สร้างครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2446 นะครับลงเจนะครับอ่ะเดี๋ยวเดินดูก่อนอันนี้เขาทำอะไรอ่ะ อ๋อขนม อ๋อมันเป็นขนมพะพาย ขนมแบบต่างๆนานา อ๋อนี่ไงขนมเมอแรง อันนี้เป็นขนมตายายตายายขนมไทยนะครับ
ควรค่ะ แล้วก็จะเป็น
มันอบเทียนไหมไส้อบ
ถามว่าอบเทียนไหมอบค่ะ เพราะว่าจะเป็นสูตรโบราณจะต้อง อบเทียนนิดนึงค่ะ
เพราะว่าเราชอบกิน
ค่ะ
เอาอันนี้ เอาด้วยนะ เพราะว่า
อ๋อเดี๋ยวเรา
ต้องซื้อไปค่ะลองซื้อก่อนดู
ตายายขนมไทย เดี๋ยวรอซื้อขนมไทยตรงนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อเป็นมีขนมพระพายขนมเกสรลำเจียกขนมหันตรา ที่อะไรทุกคนมี3อย่างแล้วก็มีเมอแรงด้วย นี่ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนมเกสรลำเจียกนะครับของร้านตายายนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเดินต่ออุ้ยมีทุเรียนด้วยทุกคนทุเรียนลูกใหญ่มากมังคุดก็มีร้านยายลิป้าตุ่มขนมโบราณนะครับ ขนมควยลิงเอา อ๋อนี่ไงมันจะเป็นแบบว่า เล็กๆอยู่ตรงนี้
มีแล้วมันจะกินทุกอย่างได้
ขนมติดคอ เดี๋ยวลองเดินดูก่อนเนาะ อ๋อ อันนี้ก็จะแบบว่า ขายของได้เรื่อยๆเนาะ มันกลายเป็นแบบชุมชนที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของคนไปได้แล้วเนาะก็โอเคเลยอะเป็นแบบเนี้ย คือแบบแต่ละชุมชนถ้าสมมติว่าสามารถที่จะสร้างอัตลักษณ์สร้างแบบ ความแปลกของตัวเองขึ้นมาได้มันก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งที่เป็นชุมชนธรรมดาอะไรเงี้ยนะคนก็จะมาเที่ยวก็จะทำให้เงินในชุมชนเนี่ยสะพัดนะรายได้ของชุมชนก็จะมาจากการท่องเที่ยวได้เยอะเหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศของหมู่บ้านนะครับชุมชนขนมแปลกนะครับตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะอันนี้น่าจะเป็นห้องพักนะคิดว่า ห้องพักไงเลย อ๋อ เดี๋ยวเราลองเดินพาเดินไปดูตรงนี้ บ้านริมคลองหนองบัวนี่ไงถ้าส่วนยังไม่อยากกลับก็คือพักตรงนี้โอ้โห อ๋อตรงนี้คือ เป็นจุดด้านนอกเลย ชุมชน อย่างมีที่จอดรถ อ๋อหมดละ เนี่ยประมาณนี้แหละทุกคน ชุมชนริมคลองหนองบัวป่ะเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปเพื่อที่จะไป ดูบรรยากาศของกินอีกนิดนึงเราน่าจะอยู่ตรงนี้แบบระยะหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวขอเดินต่อนะว่าแบบเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็ร้านค้าก็เยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนนี่เห็นไหมมีเสื้อผ้า อันนี้คือบางทีเราก็ต้องพูดด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเราเว้นช่วงการพูดมันจะไปติดเพลงเนี่ยเพลงจากของ ค่ายนี้เขายิ่งแรงอยู่ด้วยนะ นี่อุ้ยอันนี้ขนมอ๋อบ้าบินมะพร้าวอ่อนนะฮะ มีบ้าบินมะพร้าวอ่อน กล้วย อันนี้ก็เป็นขนมทั่วไป น้ำมะปงน้ำมะปิดก๋วยเตี๋ยว น้ำมะปิดนี่ยังไม่ได้กินเลยนะแต่เรากลัวเราไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่ไม่ใช่ว่ามันไม่อะไรนะแต่คือเรากลัวแบบท้องเราเพราะว่าท้องเราอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เรื่องของแบบน้ำเปรี้ยวๆเนาะอุ้ยอันนี้ขนมเดี๋ยวพามาดูขนม อุ้ย อ๋อขนม <laughs> ขนมคอยลิง นี่ ด้านโน้น
ขนมกล้วยลิงค่ะ
ขนมคอยลิงหน่อยได้ทำ ไปเดี๋ยวลองเดินดูด้านหน้า เดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่า มันมีแบบของกินขนมไทยโบราณนะทุกคน ไปโอ้ยมีไอติมด้วย คือขนมมาเยอะแยะมากมายข้าวเกรียบนะครับห่อหมกนะฮะ อันนี้ขนมเบื้องยวนนะครับเดี๋ยวลองไปดูตรงนี้ว่ามีอะไรบ้าง ขนม อันนี้จะเป็นขนมเม่าบดมะพร้าวอ่อนนะฮะ ขนมทองไหลมาก็จะเป็นแบบชื่อมงคลมงคลหน่อยอะไรเงี้ยนะ ด้านนี้เป็นอะไรขนมถ้วยลิงเบญจรงค์นี่ไง มีแบบเป็นเบญจรงค์ด้วย นี่อันนี้คือแบบที่เราพาทุกคนเดินชมบรรยากาศนะครับก็จะมีประมาณนี้ร้านค้าร้านอะไรเดี๋ยวเราซื้อขนมอันนี้กัน ครับเอาอันนี้กล่องหนึ่งครับกล่องเท่าไหร่ครับ กล่องหนึ่งครับ ได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ตอนนี้เราได้ขนมควยลิงเบญจรงค์มาแล้วนะครับก็จะมีแบบว่า ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติอันนี้ไม่ได้ใส่สีนะก็จะมีแบบว่าใบเตยอัญชันแครอทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแบบกล่องละ20 บาทที่นี่เขาก็จะขายไม่ได้แพงนะก็คือทุกกล่องก็จะอยู่ที่20 20หมดเลยนะเดี๋ยวเราก็จะเดี๋ยวพาเดินดูอาจเดินดูอีกนิดนิดเลยนะอยาก หรือว่าเราจะไปกินอันนี้เดี๋ยวทุกคนเราไปกิน <laughs> ขนมจีนดีไหม นี่เดี๋ยวไปเดินดูด้านในกันอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันยังเหลือแบบบางอย่างที่เรายังไม่ได้ซื้อไงร้านแรกตรงนู้นนะครับ นี่เลยนะครับเนี่ยมีขนมแบบเยอะแยะมากมายเลยขนมต้มไส้มะพร้าวขนมถั่วแปบโบราณขนมควยลิงกล่องละ25นะครับขนมติดคอ ขนมติดคอ <laughs> อ๋อมันเป็นแบบ อ๋อ ไส้ดังเงาะ ขนมต้มไส้มะพร้าวกินอะไรดีทุกคน
ถั่วแปบโบราณไม่ใช่ถั่วเขียวกวน
อืม ไส้ถั่วเขียวกวน
ไม่ติดคอจะไม่มีไส้
อ๋ออันนี้ไม่มีไส้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
เอา ถั่วแปบโบราณก็ได้ครับ นี่เดี๋ยวเราเอาถั่วแปบโบราณมีที่ร้านขนมควยลิงยายลีนะครับก็จะมีขนมต้มไส้มะพร้าวมีขนมถั่วแปบโบราณมีขนมกล้วยลิงขนมติดคอนะครับนี่เลย ขนมควยลิงยายลีนะครับอันนี้ ได้มาอีกหนึ่งนะเป็นขนมถั่วแปบโบราณนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งกินคือถ้ามาที่ชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวนี่อย่าเพิ่งกินข้าวมานะเมื่อเช้าเรากินข้าวมาแล้วหนึ่ง โอ้เรากินข้าวมาแล้วไงกินข้าวต้มที่พักตอนเช้านะครับเนี่ยมีแบบว่าอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราค่อยแบบเดินดูก่อนว่าจะกินอะไรเพิ่มเติมนะครับขนมอ๋อ อุ้ยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะข้าวเกรียบไส้มะพร้าว น่ากินห่อหมกก็มี ไปทางนู้นดีกว่าไปทางนู้น น่าจะ ฝั่งนี้เราซื้อแหละ เดี๋ยวเดิน <laughs> ย้อนกลับไปทางเดิมจริงๆชุมชนอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคนแต่ว่ามันก็จะมีจุดให้เราเดินเล่น ก๋วยเตี๋ยวริมคลองเปิดเสาร์อาทิตย์อ๋อนู่นท่าเรือตรงนู้นนะฮะ ตอนนี้เราก็ น่าจะซื้อของแบบอะไรอย่างนี้ไปอยากไปชิมอันนี้จะไปชิมขนมจีนเขาไปกินขนมจีนเขาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะนี่น้องแมว น่ารักจัง เดี๋ยวไปดูกันรู้สึกเขาบอกว่ามันจะมี เรือ
นักท่องเที่ยวที่มาถึงแล้วนะครับกิจกรรมในท่าเรือของเราแจกฟรีนะครับ เมื่อท่านร่วมกิจกรรมกับเรารับคูปองไปเลยมูลค่า50 บาทฟรีสำหรับจับจ่ายใช้สอยในร้านค้าชุมชนขนมแปลกของเรา
อ๋อ
ครับท่านไม่ทราบว่าร้านอยู่ตรงไหนถามพ่อค้าแม่ค้าได้นะครับ แล้ววันนี้สาธิตการทำขนมแพนเค้กหน้าเหมือน
เดี๋ยวดู อ๋อเนี่ยก๋วยเตี๋ยวริมคลอง
รูปเหมือนเขาเรียกว่าอะไร
อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังบรรยากาศด้านหลังนะฮะ
ลืมไปเรื่อย
ท่าเรือเหมือนเดิมเมื่อสักครู่ อันนี้ก็เราเดินออกมาด้านนอกนะครับเดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศ ทุเรียนเยอะมากเลยช่วงนี้อันนี้ก็ทุเรียนแต่ถ้าเราซื้อทุเรียนกินที่นี่เนี่ย เอาแบบหวานน้อยกินนี่ <laughs> คาเฟ่เหรอ ทุเรียนทอดอ๋อ ทุเรียนทอด นู่นมีตลาดด้วยเดี๋ยวลองเดินดูตลาดตรงนั้นครับเราเดินออกมาจากจุดที่มันเป็นของ ชุมชนแล้วนะ ตรงนี้คือเขาก็จะมีแบบ รถจอดอะไรต่างๆนานาอยู่ด้านนี้นะฮะ อ๋อเดี๋ยวลองดูด้านนี้ว่ามีอะไรเขียงไม้ตะพุนหิน มะพร้าวทุเรียน นี่ อ๋อตรงนี้มี ร้านขายของเยอะแยะเลย เดี๋ยวลองเดินดู ขนมไทยเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเรา มาลองชิมนะอันนี้ขนมควยลิงแบบ ใส่รุ้งนะเป็นแบบเจ็ดสีนะ มันคือแป้ง น่าจะเป็นแป้งข้าวเหนียวแป้งมันอะไรเงี้ย แล้วก็ ใส่น้ำตาลแล้วก็มะพร้าวนะครับคล้ายๆพวกขนมต้มอะไรเงี้ยแหละ นี่กินสี กล้วยลิงเลย เดี๋ยวเรา ลองมาชิมนะครับอันนี้จะเป็น ขนมอีกแบบหนึ่งที่คล้ายๆกับขนมถ้วยแต่ว่า ข้างหน้ามันจะเป็นสังขยาเนี่ย ก็กินเป็นหนึ่งอันไปเลย สังขยา สังขยา ขนมถ้วย อร่อยดี และนี่ก็คือบรรยากาศของ ชุมชนขนมแปลกชุมชนริมคลองหนองบัวนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะเดินทางมาได้เลยนะครับอันนี้ฉันก็พาเดินชมประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับเข้าไปในเมือง Chanthaburi แล้วแต่ว่าไม่รู้จะมีรถหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตใช้แอปพลิเคชันเรียกมาก่อนเนาะเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย